สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ สาวอ้วนกินแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บได้เมนูเมี่ยงจ้ะ เมี่ยงหมูสามชั้นกับเมี่ยงบักไข่หลังหมูจ้ะ ผักกินกับกินแกล้มสิมีสลัดจ้ะ มีขนมเส้นจ้ะ แล้วก็มีหอมป้อมกับต้นหอมเนาะ สาวอ้วนเฮ็ดน้ำจิ้มถั่วตัดมาจ้ะ ข้นๆ เลยจ้า น้ำจิ้มถั่วตัดสาวอ้วน มากินแซ่บกินนัวกันเลยจ้า แซ่บนัวคือเก่าจ้า สาวอ้วนหายไปหลายมื้อบ่สบายเนาะจ้ะ เจ็บปากจ้ะ เจ็บลิ้น ลิ้นเป็นแผล อยากกินหยังแซ่บๆ ก็กินบ่ได้ อยากกินอยู่จ้ะเมนูตำๆ ม่วนคำใหญ่ๆ โลดจ้า แซ่บๆ จ้า ลงไข่หลังได้จ้ะ ตักน้ำจิ้มราดลงไป คำใหญ่ๆ โลดเนาะจ้า แซ่บจ้ะ ใส่หมูสามชั้นสองตอนเลยจ้ะ ตักน้ำจิ้มราดลงไป ผักสดๆ ปลอดสารพิษจ้ะ จากสวนเฮาแม่จ้ะ มันจะจากสวนเฮาแม่เบิดเลยจ้ะ หน้านี้ก็สิเป็นฤดูกาลปลูกผักเนาะจ้ะ คันหน้าแล้งกับหน้าฝนก็ปลูกบ่ได้เนาะ หน้านี้หน้าหนาวก็สิเป็นฤดูกาลปลูกผักจ้ะ เฮาแม่ก็ปลูกไว้ข้างบ้านจ้ะ เอาลองไข่หลังหมูกับสามชั้นเนาะ ฟีเจอริ่งกัน <laughs> ผสมผสานกันเบิ่งนะจ้ะ ตักน้ำจิ้มราดลงไป อ๋อ เอาคือคำใหญ่ให้ละพี่น้อง สิกินได้บ่ล่ะ กินคำใหญ่ๆ โลดเนาะจ้ะ มันจั่งสะใจ หอมจีน ตามด้วยหอมป้อม อากาศจังหวัดเลยมื้อนี้ก็แดดจ้ะ แดดฮ้อน แต่ก็มีลมเป็นบางระยะบางเวลา ถ้าอยู่ฮ่มก็จะหนาวจ้ะ ออกแดดก็จะฮ้อน บรรยากาศประมาณนั้น ใส่สองอย่างอีกคือกันจ้ะ จัดน้ำจิ้มราดลงไป แซ่บจ้ะ ต้นหอม หอมป้อม เส้นขนมเส้น หมูสามชั้นจ้ะ ราดลงไป พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินเที่ยงเนาะจ้ะ ข้าวเที่ยงสาวอ้วนจ้ะ เจ็บลิ้นจ้ะ อยู่ดีลิ้นก็เป็นแผล สาวอ้วนได้ไปหาหมอนะ นึกว่าเป็นมือเท้าปาก ไปแล้วบ่แม่นจ้ะ ลิ้นมันอักเสบซื่อๆ ไข่หลัง สามชั้น ตักน้ำจิ้มราดลงไป หอมคักจ้ะ หอมป้อม บางเทื่อผักสลัดนี่เฮาซื้อมา มันจะออกเจอขมก็มีเด้อจ้ะ สารพิษมันหลายเนาะ แต่ของเฒ่าแม่นี่บ่ขมเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารพิษ บ่ได้ใส่หยังเลย ปลูกธรรมชาติจ้ะ ตักน้ำจิ้มราดลงไป สามชั้น ราดลงไป แซ่บๆ จ้า จะปะไข่ลังเบิ่งจ้ะ น้ำจิ้มราด มะไข่หลังสามชั้น ราดลงไป แซ่บจ้ะ มะไข่หลังสามชั้น เปรี้ยวหวานจ้ะ จะบ่เผ็ดจ้ะมื้อนี้ สาวอ้วนยังบ่หายดีนะจ๊ะ อิ่มละค่ะ มื้อนี้สาวอ้วนก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับดูรับชมคลิปสาวอ้วนเด้อจ้า ถ้าสาวอ้วนกินบ่สุภาพ กินมุมมาม หรือว่าเว้าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยนำได้เด้อจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอ้วนกินแซ่บนำได้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า